สวัสดีครับผมแมงทับภูชาแนลนะครับป้าซอมีอะไรเกิดขึ้นเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวเหรอ
ป้าซอมีอะไร
พี่โรด
อัน
ไปไปได้ยังไงนะเก็บ
ยายฮันนี่ขายพลาสติกใสถุงใหญ่เบ้อเร่อได้ห้าบาท
อืม อ่าฮะ
เออ มันโมโหไม่คนเหยียบนะยายนาได้หนูนาก็ไม่ต้องไปเก็บให้เขาหรอก
อ่า อ่า อ่า
ฟาดเก็บลกบ้านเปล่าๆอ่ะ
อืม
ของขยะน่ะขวดเบียร์ทั้งนั้นเลยไอ้
อ่า
กระป๋องเบียร์น่ะเหยียบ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 
อ่า อืม
เกือบเต็มถัง
อ่า
ทั้งหมดทั้งมูล
ถังดำนะถังขยะ
อ่า
ที่เก็บขวดไว้น่ะ
น่ะ
ที่กูบอกว่าเดี๋ยวกูเก็บเองน่ะเต็มบ้านกระท่อม
อ่า อ่า นะฮะ ได้กี่บาทเมื่อกี้
เออ
ได้สิบห้าบาท
สิบห้าบาท จะโมโหได้ยังไง คิดว่าอย่างน้อยก็ได้แปดสิบกว่าบาทเพราะ
อ่าฮะ
ทั้งลังกระดาษอันอันอะไรนะ ข้างใน
อ่าฮะ
ตั้มก็เอาขนออกมา
อ่า
เออ
เออลังกระดาษ
ขนออกมาแล้วจะแย่น่ะ
ขวด โอ้โหย
มันให้มาได้สิบห้าบาทตะกี้นี่จะบอกว่าถ้ามันไม่ได้เก็บใส่กล่องกูบอกว่าเอามาลงมาเถอะจะไม่ขาย
เมื่อกี้เกือบหิ้วเอาแบตเตอรี่
อืม
ถามว่าแบตเตอรี่ขายไหมถ้า
เนี่ย
อ้าว
เราไม่
โอ้
เกือบหิ้วเอาแบตเตอรี่
อยู่นะขายนะ
ยเนาะ
ไปถ้าเราไม่มีคนอยู่สงสัยไปเอาไปแล้ว
เอาไปนะพวกนี้น่ะ
โอ้
อ่า
ย
แบตแบตเตอรี่เขาขายเป็นลูกเลยนะ
อืม
เออ
เออ เอาไป turn ก็ได้พี่
ไม่ คนแถว
อืม
ถ้ามันเก่า
แถวบ้านนะแจ้งจับก็เพราะแบบนี้นะมาเขาไม่อยู่แล้วไปค้นเอา
เป็นราคานะ
หาเก็บของเขานะ
อืม
อะไรก็เก็บเขาแจ้งจับเลยนะ พวกนี้น่ะ
อืม
อันนี้เราไม่ว่าหรอกเพราะเพราะเรามองอยู่ แต่ไอ้คนที่เขาไม่อยู่บ้านน่ะไปเก็บของเขาน่ะเขาหาว่าบุกรุกนะคนที่อำเภอทางโน้นน่ะเขาแจ้งจับน่ะ
อ่า
จับ
อืม
อืม
ติดคุกน่ะ
พูดมาแล้วหนูเป็นห่วงบ้านเก่าจังเลย ไม่ใช่มันขนไปหมดแล้วเหรอ
เออ เออมันอะไรเนี่ย
เอาต้องไปดูต้องไปดูพี่ฟัน
ต้องไปดู
เออ
ลี่
นะครับ
โมโห
มา
อ่า
เลยอ่ะสิบห้าบาทซื้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่
อืม
ซื้อปิ้ง
นี้ก่อนนะคะ อย่า
อ่า
ปลาให้อี
ลืมกดไลค์
จบแล้วเหรอ
หมาสองตัวก็ยัง
กดแชร์กดติดตามให้บันนี่
อ่า
ไม่ได้
ชาแนลด้วย
ฮะ
อะไรเลยอ่ะ
จ้าสวัสดี
นะน้อยเกินเนาะ
เออ
ต่อ
โอ้โห
ก็เมื่อกี้นะผมดูเยอะอยู่ของนะฮะโอ้โห
กูแล้วไม่อยากจะเก็บตังค์อะ มองตังค์แล้วไม่อยากจะเก็บเลยอ่ะ มันอะไรจะไม่เยอะละลัง
โอ้ปสทำสีผมมาใหม่เนี่ย
กระ กระป๋องเบียร์ทั้งนั้นเลยอ่ะเต็มเกือบเต็มถังอ่ะกระป๋องเบียร์ไปไหนก็เก็บ
อ่าอ่าฮะ อืม
กระป๋องเบียร์เราเหยียบเหยียบเหยียบอ่ะ
มา เหยียบหมดแล้วน่ะ
อืม
เกือบเต็มถังดำอ่ะพี่
เออ
อืม
โต คิดดูว่า
เออ
มันไม่น่าได้สิบห้าบาทรวมทั้งหมดอ่ะ
เออ
อืม
มัน
รวมหมดมันให้เรามาสิบห้าบาท
อลูมิเนียมมันเป็นกิโลนะเขาชั่งเป็นกิโลนะ
เมน
อืม
จ้ะ
เออ แต่ก่อนนะขายโลละสิบสองบาทที่เราอยู่บ้านน่ะแต่อันนี้ไม่รู้เพราะเราไม่เคยขายนานแล้ว
แล้วเรา เออนั่นแหละเป็นราคาจะตาย
เขาได้ช่างไหม
ไม่รู้มันสร้างหรือเปล่าไม่ได้มอง
เอาเอาขึ้นช่างอยู่เขาบอกว่ากิโลละบาท
อืม
ทุกอย่างกิโลละบาท
ที่โรงพยาบาล เหรอ
โอ้ยถ้ากิโลละ
มันได้สิบห้าบาทก็คือสิบห้ากิโลแล้วคิดดูว่า
อืม
บอกว่าไปเลยไม่ต้องเข้ามาเลยนะบริเวณนี้นะถ้าให้แบบนี้นะก็ไม่ต้องมาเลย
เออ
แล้วก็ด่าเลยแหละ
กิโลละบาทไม่ต้องขายเลยที่ไหน
เออไม่ขายอยู่แล้วนะก็อย่าเข้ามา
คือมันไม่ได้ มันไม่ได้แยกว่าอันลังกระดาษกี่
อืม
อืม
บาท เอ่อเอ่อกระป๋องกี่บาทนะมันบอกว่าทุกอย่าง
อันนี้อ่ะอ่ะรวมกันเลย
เล่นตีเหมา
เออ
อ๋อ
เราก็เห็น
กิโลละ
รวมเลย
ว่ามัน
รวมกัน
บาท
รกไงแล้วก็จะทำบุญบ้านเองใช่ไหมก็จะให้มันสะอาด
อ่า
แต่ทีนี้นะให้มันโล่งหูโล่งตาไง
อืม
อืม
แต่ไม่คิดว่ามันจะให้น้อยขนาดนี้
อืม
เสียอารมณ์คนสวยเลยดูดิผมสวย
อ่า
แต่งถ้าสวยแต่เสียลมณ์
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอามานับ
เลย
นะครับ
ตังค์ให้อยู่ตรงนี้ยายซอไม่หยิบเลย
อืม
ไม่หยิบ
อืม
เมื่อกี้
โมโหไปหยิบ
เอานำให้เหรียญ เอาได้แค่นี้เหรอ จ้าได้สิบห้าบาทได้สิบห้ากิโลว่าซั่นนะ
อ๋อ
ไม่หยิบเลย
โอ้โห
ปล่อยบอกอยู่
เขาเอาไปขายต่อเขาได้กำไรเพียบ
นะ
โอ้
เลย
โอ้
ใช
ยเยอะจะจะไม่
ยไม่รู้
่
ได้
กี่เท่าเลยนะ
เออ
แล้วทำเป็นระเบียบด้วยนะ เหยียบกระป๋องก็เหยียบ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 
เออเหยียบหมดเลยวะโมโหเพิ่งของขึ้นเลย
แบบนี้เราเอาไปขนไปขายเองซะดีกว่า
ใช
พอ่ต่อไปนี่ก็จะ
นะ
คนเองแล้วนะให้
คนเอาไปขายเอง
เอาไปเอาไปขายเองเลยที่ที่ตรงที่เขา
อืม
คอยดูนะ
ซื้อ ที่เขาเอาไปขายนี่แหละ
คอยดูนะรอบนี้จะเก็บเองคอยดูจะให้เจ้าเอาพาไปใส่นี่เอาไปขายดูดูด้วยว่าจะได้เท่าไหร่
หาไปที่ตรงที่ร้านเลยใช่ไหม?
เออเพราะว่าร้านที่ที่ที่เรามาเต่างอยมันมี
อืม อา
ร้านนั้นน่ะเห็นว่าที่ข้างฝั่งโน้นน่ะมี
โอ้ยไปขายที่มันเลย
อืม
เออ
อืม
โอ
หนูอ่ะแต่ละปีหนูหนูเก็บเศษเหล็กไปอ่ะไม่ไม่ใช่แต่ละปีแต่แต่ละเดือนทุกเดือน
้ ยกู อายเลยอ่ะ
ตอนที่ซ่อมรถอ่ะ เอาเศษเหล็กไปขายน่ะกำไรมันก็อยู่ในนั่นแหละ
อืม
ได้หมื่นกว่าหมื่นกว่านะคัน
เออ
ว้าวนะครับ
เออ คันไอ้วีโก้น่ะเต็มนั่นน่ะเขาคิดให้กิโลละสิบกว่าบาทหนูนะ
อืม อืม ป้าซอบอกเขาเลยว่า ไม่ต้องมาที่นี่ใช่ไหม
บอกแล้ว
บอกเลยใช่ไหม?
บอกแล้ว ด่าไปแล้ว
อ๋อ
ชี้หน้าด้วย ไม่ต้องเข้ามา
โอ
เอ้อ
เสียดายไม่ได้ช็อตนั้นเนาะ
โอ้เสียดาย
ปล่อยเขาก็ได้อะ
เออนะ
นี่
คิดไม่ถึงใช่ไหม คิดไม่ทันโมโหเว้ยว้ายไปเลยไม่ต้องมา
ไอ้ไม่ต้องมาอีกเลยนะ
อ๋อ
ชี้หน้าเขาอีก
โมโหเว้ยเว้ยอาอารมณ์เสีย
อะ
ไม่
เว้ย
ฮะ
ไม่คุ้มค่าเก็บเลยเนาะ
เฮ้ย
ใช่นะครับ
ไปมาไปเก็บกับไปส่งข้าวไอ้ปากแปรก็เห็นสามสี่ขวดก็เหยียบเหยียบมา
โอ้ป้าซอเห็นที่ไหนก็เจ็บนะ
เออไป
อืม
อืม
เห็นที่ไหนก็เก็บมาขวดเบียร์น่ะ
อืม
โอ้โหแล้วมันทำกับเราสิ
อืม
โอ้โห เห็นขยะไม่มีรู้ว่าเป็นขยะก็มันให้มันมีค่ากว่านี้หน่อย
ขยะน่ะเขาเขาบอกว่าขยะน่ะไม่มีค่านะครับผม
โอ
ถ้าเจ็บไปจ้ริง ๆ น่ะมีค่านะครับ
ย เซ็งมนัสมนุษย์เลยว่ะ
อือฮึ
เสียอารมณ์เลยจ้ะ
โอเคนะครับเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียง
อื้อหือ
อ้าว จบแล้วเหรอ
ครับ
เอา 8 นาทีสิ
มันจบพอแล้ว หายพี่โรดแล้ว
เอาเรื่อย ๆ นะครับ เหลืออีก 3 นาทีป้าซอ
หายแล้วเบื่อ
เออ อือฮึ เนาะ
ยังไงหมูเองนะทอดแล้วนี่กินข้าวเหนียวที่นั่นนะทำให้กินแล้วไม่กิน
อืม เนาะ มีกาแฟไหม ป้าซอมีกาแฟ
กาแฟก็มี นั่นไง
อา ซองหนึ่ง
นั่นนะนี่ไง
อืม หาตั้งนาน
หาทำไมตั้งนาน
ก็จะกินกาแฟ ไม่มีกาแฟเลยอะ อืม ครับ
เซ็งพี่โรด
ใจเย็นป้าซอ
ไม่เย็นไม่ย้อนละ
อา วันหลังก็เก็บมาแล้วก็ขายเองนะป้าซอ
อารมณ์เสีย อืม ต่อไปก็
เก็บมาเก็บมาแล้วเอาใส่รถ
อา
เออ
หนูไปขายก็ได้
อืม
เออ เออเนาะ
แล้วเรามาดูกันว่ามันจะ
อา
เออ
จะ
ได้เยอะ
มันจะต่างกันแค่ไหน
ใช่ มันจะต่างกันแค่ไหนอะ
มันต่างสิเคยเอาไปขายอยู่
15โล 15 บาท
เออ พี่แดงก็ เดี๋ยวให้แกมีรางวัลให้แกใส่รถไปพร้อมกันเลยเก็บ
อืมโอ้ ของพี่แดงเขาไปเจ็บแล้วเหรอเนี่ย ตอนเนี้ย
ไม่ให้ไปเก็บแล้ว คือไปเก็บจะโดนหาว่าดุบุกเลยละลานนี้
ของพี่แดงเบอร์อ่าเยอะมากเลยอืม
เออ อย่างน้อยก็ได้ลัง ถ้าเขาบอกว่ากล่องน่ะเขาให้ลังละหกบาทนะ
อืม อือฮึ
ถ้ามีลังใส่นะหกบาท
อ่าอ่าฮะแต่ว่าผมคิดที่แรกนะเจ็บเขาไปเจ็บเนี่ย โอ้น่าจะได้เยอะอยู่นะอ่า
เออ
มันเยอะเนาะ
อ่าเยอะอยู่
ว้ายเฉพาะขวดเบียร์ทั้งนั้นมันไม่ได้มีขวดอะไรปลอมเลยน่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออ คิดว่ามันคิดว่าโอ้ยถ้าเราขายกรุงเทพน่ะ
ไม่กระป๋องอะน่าได้เยอะ
เออมันน่าได้
ลอง
มันเป็นอลูมิเนียม
อย่างน้อยตั้งเจ็ด
อือฮึ
อืม
สามสี่สิบบาทมันได้อยู่แล้วอ่ะเออ
เออ
อืม
ให้อะไรมันน่าเกลียดจังเลยอ่ะ จะให้มันวางเทออกแล้วตะกี้เนี่ย
อือฮึแต่ก็เขาจัดเรียบร้อยขนาดนั้นเขาคงไม่ทีหรอกมั้งมือสอง
อืมโมโห
อา
เราก็ลืมถามมาแล้วว่าโลละกี่บาท
อะฮะอืมครับ FC
เอา คนเรานี่ก็เอาเปรียบเขาแต่เนาะสมัยเนาะ
รอบก่อนที่เขามาเก็บอะเขาให้อ่ะมันก็โอเคอยู่เขาให้กิโลละห้าบาท
อือฮึ
เออ
เหล็กอะ
เออ
อืม
รถคันแดงนะให้เยอะอยู่ที่แม่ต้องออกแต่หายไปไหนไม่รู้ตอนนี้น่ะ
ไอ้นั้นไอ้นั้นรถรถดีแม็กเอ่อสีสีบอลนะเขาให้ให้ราคาห้าบาทอยู่
อัน
อะฮะ
เออ
เราก็มาคิดว่าเออถ้าเราเอาไปขายเองก็ต้องหักน้ำมันอะไรใช่ไหมอืม
ใช่ๆ
แต่อันนี้นะอะไรก็ไม่รู้โลละ
อันนี้แบบกิโลละบาทอะทุกอย่างอะกิโลละบาทอะ
เออ
ยายซอเมื่อกี้นี้ได้สิบห้าโลอะก็สิบห้าบาทไง
ก็ไม่พอค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ไม่พอค่าอะไรก็ไม่พอ ซื้อไก่ให้หมาก็ยังไม่พอเลยปิ้งไก่ก็ไม้ละ
เออ
ยี่สิบบาท
เออ
ต้องควักทุนให้มันอีก
อืม
ไม่เสียเวลาเก็บเนาะ
อือฮึ
เสียเวลาเก็บ เบื่อ เอ๊ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลงขออนุญาตลงคลิปนะครับเนาะอา
เราก็เลยบอกโอ๊ยต่อไปก็ไม่ได้เก็บแล้วต่อไปน่ะ เราก็ว่าให้เลยแหละ
ครับผมเนาะ
มันอะไรจะขนาดมันนั้นน้อย น้อยนิดเดียวเอง
ครับ
ให้เขาเก็บเองด้วยนะเขาเหยียบเองด้วยเขาเหยียบกันปุ๊บปับปุ๊บปับ อันนี้เหยียบให้เรียบร้อย
ป้าซอเหยียบให้หมหมดทุกอันเลยใช่ไหม
เออ
เออ
เออเนาะ
เหยียบสิ
เหยียบทุกกระป๋อง
อา
เหยียบเพราะว่าคิดว่ามันจะได้
เหยียบแล้วก็มันเอาคิดว่ามันเยอะแค่ไหนมันถังดำอ่ะเหยียบ
อา อืม
เออแล้ว
นะ
เต็มหมดเลยเหรอ
น่ะถังดำในห้องห้องน้ำ
เต็มเกือบเต็ม
โอ
น่ะ
เกือบปิ่มปิ่มเดือนนี้
๊ย 15 บาท
เอ็งไปดูดิถังดำในห้องน้ำน่ะใหญ่หรือเล็กอ่ะ
เออ นั่นแหละ ไอ้ถ้ามันเป็นกระป๋องอยู่นะโอเค เต็มมันก็ดูน้อยเนาะแต่อันนี้เหยียบนะ
อืม
เหยียบทุกกระป๋อง
โอ๊ย
เออ แล้วก็เหยียบแล้วถึงได้เก็บน่ะ
ไม่ให้แกโมโหยังไงสะ
โอเคใจเย็นป้าซอใจเย็น
ทีนี้หัวเราะลั่นเลยนะตอนแรก ตอนแรกว่าจะขอแบ่ง ว่าจะขอแบ่ง
เออ
ยายซอ
แบ่ง
ยายซอแบ่งคนครัวครึ่งเนาะว่ะ
อา
เออ ที่ไหนได้ เอาสิ
อา 15 บาทนะ
สิบห้าบาท
เหนื่อยเลย
เรามองแล้วคิดว่าโอ้น่าจะได้สักร้อยสองร้อยสามร้อยนั่นแหละ
อืม อืม
ไม่ได้เลย เราบอกว่าต่อไปไม่ต้องมาเลยนะ
โอเคนะครับขออนุญาตลงนะครับ ลงคลิปนะครับขอบคุณมากครับผม
เออให้อย่างนี้ต่อไปไม่ต้องมาเลยไม่ต้องเข้า.